โอเคสวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft ที่เคยนะเดี๋ยวผมจะไปสร้างโลก Minecraft กันเลยนะครับทุกคนโอเคกดสร้างไปนะฮะ ก็เป็น Survival นะทุกคนก็เอาเป็นแบบ Easy แล้วกันนะ ไม่ไม่ hardcore เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัว โอเค ไปเริ่มกันเลยทุกคน ก็วันนี้นะครับไม่ได้จำกัดวันนะครับ ว่าจะเล่นถึงวันไหนนะเราก็เล่นไปเรื่อยแล้วกันนะครับ เป็นแบบ ผ่อนคลาย relax ของช่องเรานะทุกคนโอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็เกิดมาแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดที่ไหนนะ อาจจะเป็นป่าโปร่งพงไพรหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้มันมีถ้ำด้วยทุกคน มีน้ำมาจากตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวไปดูต้นน้ำก่อนนะฮะ โอเค ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกไปแน่ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผม เปิดพัดลมอ่ะเออกลัวยุงกัด นี่ตอนนี้ตรงนี้มันก็มีน้ำไหลมาจาก เทือกเขาเอเวอเรสต์แล้วก็ไหลลงมานี่เฮ้ยตรงนั้น มันน่าจะอ๋อเป็นต้นไม้นึกว่า บ้านคนโอเคไปกันต่อทุกคน ปรับแบบ third person นะฮะโอเค ไปหาตัดไม้ก่อนทุกคนตอนนี้เราต้องการไม้มากเลยนะฮะ อ่าดูหน้าผมตอนโดดเนี่ยเป็นไงบ้างอ่ะโอเค วิแกะไหนๆก็มาแล้วนะเราต้อง จัดการมัน ไม่แน่ว่าคืนนี้เราจะมีที่นอนนะฮะ ต้องหาเพิ่มอีกประมาณอ่ะไปไหนละ ต้องหาเพิ่มอีกประมาณสองตัวนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหาตัดไม้ก่อนนะครับ เกิดมาในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าไม่มีอะไรให้เราตัดเลย โอเคข้างหน้าเรามีต้นไม้หนึ่งต้นนะครับทุกคน ปุ๊บอุ้ยตรงนี้อุ้ยถ้าตกไปนี่แบบมีโอกาสบาดเจ็บเยอะเอา ผมตีแกะแค่นี้ โอ้นี่ไงแกะสองตัว แปลว่าคืนนี้เราจะมีที่นอนแล้วนะทุกคน ตีแกะไปหนึ่งตัวแม่งเสียเลือดไอเสียขาไก่ไปหนึ่งเลยทุกคนโอ้ ไม่ครับทำไมคุณอ่อนแอจังเลยอ่ะ ต้องไปเล่นเวทซะแล้วเนี่ย โอเคนะทุกคน เรียบร้อยเอาอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวจะครับ ครับก่อนครับก่อน ครับไม้มาก่อนนะฮะ โอเคจากนั้นก็ เอาเอานี่ไงกล่องครับ นึกว่าหายโอ้โห ถ้าหายในแบบมีเรื่องนะทุกคนนะ เดี๋ยวอ๋อตรงไม้สติ๊กก่อนไม้ติ๊กไม้ติ๊ก สักสิบหกพอแล้วก็ดาบ ดาบมาหนึ่ง อ่าแล้วก็ pickaxe หนึ่ง แล้วก็ขวานหนึ่ง damage สามเอง โอเค เดี๋ยวขุดไปก่อนนะฮะตัดไปก่อนตัดไปก่อน แกะสองตัวเอ้ยนี่ไงแอปเปิล อีกตัวหนึ่งไปไหนอ๋อยังไงยังไงเห็นแล้วจะไปไหน ว้าวเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวว่าจะโอ้รู้สึกหิวจังเลยกินแอปเปิ้ล ลองท้องก่อนแล้วกันโอเค ข้างหน้าเราก็มีเหมืองให้ลงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ก่อนละครับ ตอนนี้ต้องการไม้มากเลยเฮ้ย ทำไมมันค่ำเร็วจังวะเนี่ย จะเอาไงดีทุกคน งั้นก็ไม้ตัวนี้ก็เป็น แต่ถ้าเอ้ยตรงนี้ดีกว่าวะ เพราะว่าตรงนั้นมันมีต้นไม้อยู่ด้วยเอ้ยเป็นไรเป็นไร เดี๋ยวเราจะตัด พวก หินไปก่อน หวังว่ามันจะมีพวกฐานให้เราตัดให้เราขุดนะ เอ้ยอะไรวะเนี่ยใครมาถูกใจสตอรี่ผมเนี่ย โอเคผมลืมบอกไปทุกคนผม ผมทำใน ไอ จี ด้วยนะครับทุกคนสามารถติดตามได้นะครับ โอเคตรงนี้เรามี หินให้เราขุดโอเคขุดไป เดี๋ยวจะทำเป็นที่พักตรงนี้ได้ไหมเลยเออน่าจะได้นะอืม เฮ้ยรู้สึกว่าได้ยินเสียง เสียงที่อันตราย ซ่อนอยู่ในความมืด ขุดไปไม่เยอะทุกคนเอาแค่สิบยี่สิบก็พอแล้วสำหรับ หินนะนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการเลยตอนนี้ก็คือพวกถ่านมันมันสำคัญมากมันสามารถใช้ก่อไฟได้นะทุกคน แต่ก็ บางทีผมก็งงเกมเหมือนกันนะ ถ้าเรามีเตาแล้ว ทำไมมันจุดไฟได้อะ เออ วิผมไม่กล้าลงนะทุกคน แม่งเอ้ย ซอมบี้อะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับหินเนี่ยเอาแค่สิบแปดก้อนนี้พอก่อน เป็นแบบลองลองไว้เออสำรองไว้ แต่ว่ามันก็หาง่ายอยู่พวกหินเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่หายากก็คือพวก เขาเรียกว่าพวกถ่านนะครับมันต้องไปลงเหมืองลึกกว่านี้ แต่ถ้าคุณโชคดีก็อาจจะไม่ลึกเท่าไหร่ อย่างเช่นตรงนี้อ่า มันหลุดไหมวะเออไม่หลุดนี่วะ คือผมก็สงสัยนะเพราะ อ่าพวกบล็อกใน Minecraft เนี่ย อย่างเช่นที่คุณเห็นเลยรังผึ้งใช่ไหม มันติดกับ มันติดกับไม้ทำไมไม่หล่นวะ เออผมก็งงเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันก็หาคำตอบไม่ได้อะ ถ้าใครรู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ทำไมไม่หล่น มันลอยในอากาศเฉยเลย โอเคผมจะจัดไปไม่มากครับทุกคน เดี๋ยวจะสร้างบ้านเล็กๆให้เราแบบได้อาศัยในคืนนี้นะฮะ ก็ว่าจะสร้างแถวนี้นะครับถ้ามันค่ำพอดีนะ ผมต้องรีบขุดตัดไม้แล้วก็ เดี๋ยวจะไปสร้างบ้านกันนะครับเล็กๆครับผมบางที่ผมจะขาด บางที่ผมจะอาจจะ ไปทำเป็นเหมืองแล้วก็ ทำบ้านในเหมืองนะทุกคนแบบบ้านใต้ดินอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้ำนะทุกคนอืม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ทำเป็นที่นอนแล้วก็ที่พักอะไร ให้เสร็จสรรพนะฮะโอเค โอเค สำหรับ การ ลงเหมืองเนี่ยผมไม่ห่วงนะ นี่ผมจะทำอะไรให้ดูนะ ไม่มีผึ้งใช่ไหม ปึ๊บอุ้ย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  ทุกคนช่วยผมด้วย ช่วยด้วย อุ้ยลงน้ำลงน้ำนี่นะครับทุกคน เราจะเชื่อความโบราณว่าถ้าลงน้ำมันจะไม่ตามเรามา ใช่ไหมถูกต้องไหม ใช่ไหม เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดครับ ยังมันยังตามมาเฉยเลยทุกคน มันตามผมมาไหมเนี่ย มันตามมาไหมวะ โอเคน่าจะรอดแล้วนะ ว้าว ว้าวผึ้งนี่มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ดูสภาพผม แม่งยังเหมือนเดิมผมไม่เป็นไรครับไม่มีจุดบวมเล็กฟอกช้ำอะไรเลยนะ โอเคตัดไม้ต่อครับผม แต่ว่าหนังเรานี่เหนียวเติบอยู่นะเออ แต่ว่าหนังเราเหนียวอยู่นะฮะท่านผู้ชม ผึ้งต่อยก็ไม่เป็นไร อืม อี พี นี้ก็เล่นไปเรื่อยทุกคนไม่รู้ว่าวันเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะทำเป็นพอดแคสต์ไหมครับด้วยนะครับในช่วงนี้โอเค อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วแต่ลมนะครับอืม ผมไม่ผมไม่เอ่อลงวันที่ให้นะผมก็จะเล่นแบบนี้นะครับเป็น อี พี อี พี ไปนะฮะ ก็ฝากรับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับทุกคนอืม ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา จริงจังกับคอนเทนต์นะครับเออจะบอกว่าจริงจังก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะฮะ ก็มาทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนุกกับทุกคนนี่นะครับทุกคนคลายเครียดนะฮะ ถ้าวันไหนที่ว่างก็จะมาทำแบบนี้นะครับทุกคน ตัดต่อก็อาจจะตัดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับไม่ตัดอะไรมาก เฮ้ยข้างหน้าเรานี่เหมือนว่าจะเป็นป่านะ เออทำไมเราไม่ทำบ้านแถวๆนี้ก่อนวะ ตรงนี้ทำเลก็ดีอยู่นะแต่ว่า ข้อเสียอย่างเดียวคือมันมันรกเกินไปอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวพวกซอมบี้มันเกิดอ่ะเฮ้ยตัวนี้ดีนะมันอยู่ใกล้ทะเลด้วยโอเคครับตรงนี้แล้วกันนะ วางก่อนวางก่อน อ่าไม้สำคัญเลย ครับให้หมดครับไม้เนี่ย โอเค เดี๋ยวจะวางแถวนี้เอาตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ จะ เอาพอพอนอนได้ทุกคน ผมจะไม่ทำใจอะไรเลย เพราะว่า เพราะมันเสียไม้เยอะโอเค เอ้ยเอ้ยไม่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  ต่อได้ไหมโอเคต่อได้ต่อได้ต่อได้ เป็นเป็นสูตรโกงของเรานะครับทุกคน น่าสงสารจังเลยเฮ้ยใครมาพิมพ์คอมเมนต์อะไรเนี่ย โอ้ my god คอมเมนต์เหมือนแบบยังไงอะทุกคน โอเคปิดก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคืนนี้ของเรา เตียงสีขาวมาหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอวางเตียงก่อนนะ จัดระเบียบบ้านก่อนตอนนี้ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราขาดไฟ แต่ว่าเราสามารถที่จะ อัพเตาได้นี่ว่า เออ ใช่ใช่แล้วก็วางตรงนี้ มันมันน่าจะไม่ไหม้นะเออ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ไม่เหลือทุกคน อ่าเนี่ยมีไฟแล้ว โอ้สุดยอด โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมเดี๋ยวผมจะ ว่าจะคราฟตรงนี้แล้วก็จะไปสำรวจแถวหน้าของบ้านเรานะครับ โอเคให้บายเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม